สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูก๊อบจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ 9 วิชาสามัญ 1 ปี 2564 ข้อที่ 19 แล้วก็เป็นเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ ข้อนี้ถามว่ายากไหมไม่ยากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยนะ ข้อ 19 นะครับเขาบอกว่าเราจะสุ่มหยิบจำนวนเต็ม 2จำนวนที่ต่างกัน อยู่ในเซต 1 2 3 ไปถึง 150 นะครับ เราจะสุ่ม 2 ตัวนะ ท่องไว้ในใจนะครับ 2 ตัว ทีนี้เขาต้องการสุ่มอะไร เขาต้องการสุ่มให้ได้ความน่าจะเป็นที่จะได้จำนวนคู่ที่หารด้วย 3 ลงตัวนะครับ3มันเป็นเลขคี่ มันจะหารจำนวนคู่ลงตัวได้บางอันนะครับ ไม่ใช่ทุกอันในนั้น ได้เท่าไหร่อ่ะเรามาดูกัน ก็คือก่อนอื่นนะครูก๊อบก็จะหา sample space ก่อนว่ามีจำนวนเหตุการณ์เท่าไหร่นะครับ sample space คืออะไร ก็การนับทั้งหมดแบบไม่มีเงื่อนไขเรามีทั้งหมดอยู่ 150 จำนวนใช่ไหม1 2 3 ไปถึง 150 มีอยู่ 150 จำนวนต้องการหยิบทีละ 2 จำนวน เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีการเลือกก็คือ 10ไม่ใช่ 10 สิครับ 150 C 2ทันไหมครูก๊อบคิดเลขก่อนนะ 150 C 2 ก็คือ 150 แฟกหารด้วยเท่าไหร่ครับ 150 ลบ 2 คือ 148 แฟกคูณ 2 แฟกดังนั้น 150 แฟกครูก๊อบแตกออกมาเป็น 149 148 แฟกได้ใช่ไหม ได้เนาะแตกออกมาเลย แล้วก็จะได้ตัด 148 ออก แล้วก็เอา 2 ไปตัด 150 ก็จะเหลือ 75 คูณกับ 149 เพราะฉะนั้นตัวเหตุการณ์ที่เป็น sample space เราจะได้ 75 คูณ 149 นะครับน้องเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปหาอีเวนต์ด้วยนะครับ อันนี้อันที่ 1 นะครับ เก็บไว้ ต่อมานะฮะเราไปดูว่าสิ่งที่เราสนใจนะครับ เราต้องการจะหาจำนวนเหตุการณ์อีเวนต์นะครับ ที่เราสนใจ มันคืออะไร ก่อนอื่นนะครับครูก๊อบ list ออกมาก่อนว่าอีเวนต์ที่เราสนใจนะครับเซตของเหตุการณ์ที่เราสนใจคือเลขคู่นะฮะที่หารด้วย 3 ลงตัวไปดูกันครับ ในนั้นมันจะเริ่มตั้งแต่ 1 ใช่ไหมถ้าหารด้วย 3 ลงตัวก็คือ 3 แต่เขาต้องการเลขคู่ เพราะฉะนั้นเรานับต่อไป เลขคู่ที่หารด้วย 3 ลงตัวตัวแรกก็คือเลข 6 ถูกไหมฮะ นะตัวถัดไปจะเป็นยังไงครับ ถ้าน้องๆนับไปอีก 3 ตัวก็จะเป็น 9 ซึ่งเป็นเลขคี่ ก็ผ่านไปอีก ตัวถัดไปที่เป็นเลขคู่หารด้วย 3 ได้ก็คือ 12 จะเห็นว่ามันเพิ่มทีละ 6 เห็นไหมดังนั้นตัวต่อไปก็เพิ่มอีก 6 เป็น 18 เป็น 24 เอาแต่เลขคู่นะฮะ ก็เพิ่มทีละ 6 ไปเรื่อยๆ สุดท้ายตัวที่ต้องหยิบมาด้วยก็คือ 150ทันนะ ทีนี้ จำนวนสมาชิกนะครับจำนวนสมาชิกที่อยู่ในนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ครูก๊อบใช้ชื่อเซตเป็นตัวอื่นก่อนนะ จำนวนสมาชิกในนี้สมมุติว่าให้เป็นเซต A นะครับจำนวนสมาชิกของเซต A ก็คือ เวลาเรานับจำนวนนะฮะน้องๆครับไม่ว่ามันจะเป็นเลขเรียงแบบไหนก็แล้วแต่ใช้วิธีนี้นะครับใช้ได้ เลขเรียงอย่างนี้เนี่ยให้เอาตัวหลังก็คือ150ลบตัวหน้าก็คือ6นะหารด้วยความกว้าง จาก6ถึง12ครูก๊อบเรียกว่าความกว้าง เรียกว่า6ทันไหม150นะไปลบกับตัวเลขและหารด้วยความกว้าง จากนั้นบวก1จำสูตรนี้ไว้เลยนะครับจริงๆแล้วมันคือสูตรของ ลำดับเลขคณิต an เท่ากับ a1 บวก n ลบ 1d นะฮะ ก็คือ an คือ150ใช่ไหม a1 ก็คือ6ย้ายมาลบกัน แล้วย้ายตัว d มาหาร d ก็คือ6แล้วก็เอา1มาบวก ออกมามันจะได้25นะครับน้องลองไปทดดูนะ ซึ่ง25คือจำนวนสมาชิกในเซตนี้ แต่เหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ยคืออะไรเราต้องการจำนวนวิธีนะครับจำนวนวิธีที่ จะหยิบเลข2ตัว แล้วได้ เลขคู่ที่อยู่ใน25ตัวนี้นั่นก็คือจาก25ตัวเราจะเลือก2ตัวคือ25 c 2ทันไหม ก็ เข้าสูตรเนาะ25 แฟกนะครับเขียนไว้ก่อนนะส่วนด้วย25ลบ2คือ23แฟกแล้วก็คูณ2แฟก เพราะฉะนั้นครูก๊อบแตก25เป็น24เป็น23แฟกนะครับแล้วตัด โอเคนะเอา2ไปตัด14ก็จะเหลือ12ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เท่าไหร่มันก็คือ12เนี่ยคูณกับ25อันนี้ก็คืออีเวนท์ที่เราสนใจทันไหมครับ เมื่อกี้นี้ครูก๊อบหา sample space ไปแล้ว แล้วตอนนี้ครูก๊อบก็หา อีเวนท์ที่เราสนใจได้แล้วเพราะฉะนั้นสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็คือความน่าจะเป็นที่เราจะได้เหตุการณ์ที่ต้องการเนี่ยมันก็คือ NE ส่วนด้วย NS ใช่ไหมครับก็เป็น12คูณ 25 หารด้วยเท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้ 75 คูณ 149 นะครับ 75 คูณ 149 โอเค ที่ติดเอาไว้ก็เพราะว่าเลขมันจะต้องเอามาตัดกัน ก็เลยไม่ได้คูณนะ 25 ตัดกับ 75 ได้ 3 ครั้งนะครับ 25 คูณ 3 ได้ 75 3 ตัดกับ 12 ก็เหลือ 4 ครั้งหารด้วย 149 นี่ก็คือความน่าจะเป็นของข้อนี้นะครับ ที่จะได้ สุ่มเลข 2 ตัวนะฮะจาก 150 ตัว แล้วได้เลขคู่ที่หารด้วย 3 ลงตัว ความน่าจะเป็นก็คือ 4 ใน 149 โอเคนะครับคำตอบก็คือช้อยที่ 5 เห็นไหม นะอันนี้ก็คือวิธีการนะครับ สรุปแล้วเมื่อกี้ครูก๊อบทำอะไรบ้างข้อนี้ครูก๊อบเริ่มจากการ นับ sample space sample space นี่จะง่ายๆนะครับ ข้อไหนที่ครูก๊อบนึกไม่ออกทำอะไรไม่ออกเนี่ยครูก๊อบจะเริ่มหาจาก sample space ก่อนเพราะว่ามันคือการนับแบบไม่มีเงื่อนไข มันจะนับง่าย นะครับครูก๊อบก็นับไว้ก่อน นับไว้ได้ใช้เปล่าไม่รู้นะ <laughs> นับไว้ก่อน จากนั้นก็ค่อยๆตั้งสติแล้วไปดูว่าอีเวนท์ที่เราต้องการเนี่ยมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เอาอีเวนต์ตัวนี้มานับนะเข้าสูตร NCR NPR แล้วแต่โจทย์นะครับ แล้วแต่โจทย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยพอเราคำนวณออกมาแล้วไม่ยากเลยนะ ไม่ยากเลย จะติดนิดเดียวก็คือน้องๆรู้จัก วิธีการนับจำนวนตัวตรงนี้หรือเปล่าสูตร AN เนี่ยนะครับ ก็คือลำดับเลขคณิต ใครจะจำสูตรนี้ก็ได้เนาะเอาหลังลบหน้า หารด้วยความกว้างบวก1จำได้ไหมจำนวนตัวนะ มันคือเอาตัวหลังสุดขวาสุดเนาะลบตัวหน้าสุด หารด้วยความกว้างนะครับ ความกว้างก็คือส่วนต่างของแต่ละคู่ นะครับ แล้วก็บวกด้วย 1 สูตรนี้มันเป็นสูตรของลำดับเลขคณิต นะฮะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามันเป็นช่องกว้างมันคือ 1 มันก็คือหลังลบหน้าบวก 1 ไปเลยนะ อันนี้ถ้าจำได้เอาไปใช้ก็ได้นะครับ ก็ใช้กันทั่วไปเป็นหลักสากลไม่มีอะไรฮะ ไม่ใช่สูตรลัดไม่ใช่เทคนิคพิเศษอะไร โอเคนะ อ่ะนี่ก็คือข้อ 19 นะครับ หวังว่าน้องๆคงจะเข้าใจและได้ประโยชน์ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะ จะได้ไม่เสียเวลาเปล่านะฮะ ข้อ 19 ตอบช้อยที่ 5 ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมดูข้ออื่นๆและซ้อมทำไปด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไปก่อนละ สวัสดีครับ